ผมปาล์มและก้านกล้วยกันอีกแล้วนะครับ แต่ควรเอาก้านกล้วยขึ้นก่อนเพราะผมเป็นคนแคสครับ
ปาล์มนะ
เกมนี้นะครับ เราจะเล่นสู้กัน เอา5คนนี้แหละ ผมเริ่มก่อนนะ ผมเป็นตัวสีเขียวนะฮะ ส่วนเจ้าปาล์มน้อยอยู่ไหน
นี่เขาอยู่บน ยิงด้วยอะ
แกมีหลายตัว อ่ะตาปาล์มละ
เล่นไงปะ เอา
แกจะเอาใส่ตัวไหน เขาว่าทางที่ดีเอาใส่ตัวนี้
อ่ะ
<laughs> แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ถ้าวาบของผู้เต้าเทา ใหญ่ป่า อ่ะตาปาม เอาไหม
อืม
ปาม
อืม
แกคงจะไม่รอดแล้วล่ะ
รอดครับรอด
ตาย
อืม
ตาแกแล้วล่ะ เอาอะไร
เอา
เล่นใส่ตัวไหน เนี่ย เอาไหม
อันนี้
ไม่ได้
เอาตัวนี้
มันได้แต่ตัวนี้นะ
อืม
อุ๊ยพลาด
อืม
อยากรู้ไหม ทำไมถึงเพื่อนเรียกฉันว่าสุดยอด เพราะฉันทำแบบนี้ได้ไง เอ้ยขึ้นไม่ได้เอาใหม่ ตาเขา
ตาเขา
เออตาแก ทะเลแห่งนี้ ฉลามแถวนี้ ต้องการของกิน และของกินของพวกมัน คือแก อย่า
ได้แค่นั้นแหละ
ตรงนั้นอ่ะ
อ้าว
ตาแก ใช่อะไร
ใช่ไงปะ
วางวะวางตรงนี้วางตรงนี้ อย่า ไม่งั้นมันจะไม่เกิดผล
น่ะไอ้กล้วยว่าแล้วคุณต้องแกล้งเขา
ถ้าจะให้ดี ผมขอลบดีกว่า
นะ
อะไร
เอา
ใส่ตัว
เฮ้ยไม่
ใส่ตัวไหนเขากำลังจะถามแล้วแกเอามือเขาออก
คุณแล้วขี้โกง ของแรง
ก้านกล้วยอยู่กับใคร
ฮะ
ก้านกล้วยอยู่กับใคร
อยู่กับปาล์ม
กับใครอีก
คนเดียว
ทำการบ้านเสร็จยัง
เหลือพรุ่งนี้ด้วย
เออมันจะเหลือพรุ่งนี้ยังไง
เอาไว้พรุ่งนี้ด้วย
แต่เขาบอกลูกน้องจัดการ
แม่รู้แล้ว มันจะหิวให้เราปาใส่ตัวเองว่ามันเป็นกล้วย
ลูกน้องมาจัดการสิ
ใครเป็นลูกน้องแกไอ้อ้วน
อือฮึ
ใส่ตัวไหน <laughs> มีของฝากให้เล็กๆน้อยๆ เย่เย่เย่
ขี้โกง
แล้วของเล่น กันกล้วยอยู่ไหนพากันออกไปเล่นข้างนอกป่ะ แล้วนี่น้าน้อยลอยเอาเสื้อผ้าน้าน้อยออกโอ้รถทับอะไรเต็มเลยนี่
แต่เขา เด็กชายแล้วนะ
พากันออกไปนั่งเล่นข้างนอกป่ะ
ก็ได้ปาปาม
อาทิตย์ชาร์จมา
เห็นพี่เปาะไหม เห็นพี่เปาะไหม
ทำใคร
ถามแกละ
อืออยู่เดียวกันมีหลักฐาน
กันบ้านเหลือเยอะไหม ยกอันนั้นลงมาก็ได้นะยกอันนั้นลงมาลูกอ่ะยกโซฟาช่วยกันหามมาลงมาตรงนี้
ชนะเราเว้ย ฆ่าแกไปได้แล้วอีกตัว
โดยการขี้โกง เออขี้โกง
อาวุธใหม่ครับ
ฮะ
เขาชนะเขาชนะ พี่ป๊อ เราเล่นกันยัง
วัน
เราเล่นกันได้ยังพี่ป๊อ อันนี้เป็นหินเต็มแล้ว <laughs> ต้องเอาเรื่องนี้ไปอวดแฟน แฟนบอกว้าวน่าเสียดายครับ ถ้าเกิดครั้งหน้ามีอีกจะยอมเป็นลูกน้องท่านทั้งสอง ก็จะเรียกเขา หนูมาเอาน้ำ ขอจบลงเพียงเท่านี้